สวัสดีครับ วันนี้พ่อใหญ่เอี่ยมพามากินลาบเลยมื้อนี้พี่ ลาบ กับหลานมันมาจากกรุงเทพ เลยมากินข้าวนำกัน
อืม
เสียงเป็นหยัง
มื้อนี้โอ้ยเสียงก็บ่ดี <laughs> มาเชิญแซ่บเลยครับยาว
มามาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันกินข้าวน้ำอีพ
เลยดิ่
อใหญ่ยิ้ม กับหลานไส้หล่าของพ่อใหญ่ยิ้มบ้าวหลิวนั่นล่ะ
นะครับกินข้าว
อืม
อืม
บ้าวหลิวแล้วมาหาแล้วมาเยี่ยมมึงจัดหนักจัดเต็ม
แซ่บจ้ะ
น่ากินกับมีหลายอันหลายอย่าง
ปลาหมูซื้อมาลาบกินอีกครับ แซ่บ ยังรักเลยสุดยอดเลย ลองที่มึงลุงกุยันนั้นซื้ออาตานอาตานมาพี่
มาเด้อบ่าว บ่าวเอ็ม บ่าวเอ็ม บ่าว บ่าวน้องมื้อนั่นล่ะ จำน้องมาหอดบ้านไป หมู่ตระกูลบริสุทธิ์เฮาเป็นจังไดเนาะมาหอดบ้านหอดอันซองกันไปเนาะ
อืมขมมากวะ
พอดี
จะว่าเผ็ดแล้ว
บ่าวเดียวก็จะว่าเรากินเป็นว่าเป็นดอกพี่น้องลาบเป็นลาบงัว
เป็นนึกเราเหรอ คุณบัก
แนวกินอีสานบ้านเฮาก็ซ้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เอาไปยังยิ้ม
อืม อืมขับวัวอย่างมึงเนี่ย
เพราะว่าผักปลอดสาร
สลัด
เออ
ปวดมาก
เอาซื้อเพิ่นมาเนาะไม่ได้ปลูกเองแต่มาปลอดไปว่าปลอดน้ำเพิ่นนั่นแหละ
อืมไป
เอาเสร็จเอาอันไหมอันนี้ปลอดบ่นี่ปลอดคักบ่แน่ เอากินเบ้าหรือเบ้าหลิวกินข้าวแม่ไง เดี๋ยวสิว่ามาหาอีแม่แดงบ่ได้กินเขาวยิ้มสิว่าดิ
อืมเขาเย็นเลย มานี่บ่ต้องอยากกินเลย
นี่บอกแก้วสีเพีย
เราบอกลูกเคยไปอีกอยู่บอกลูกเคย บอกลูกเคยไงสิมาอยู่บอกลูกเคยไง
โอ้ยกินข้าวสิก็คิดฮอดผู้หนึ่ง ป่านนี้ดวงวิญญาณเราไปสู่สุคติไปเนาะ
ยาวยาวยาว อย่าไปจีกมัน
ไปคิดอยู่ดิเข้ามาในนี่ก็ถือว่าลูกไปเมื่อทุกคน
น้ำไม่มาก
เอาหมดตัวดำก็ไปกิน
น้องสาวหลาหอดบ้านไปเนาะน้องหอมอ่ะ หรือแม่นเราไปมั่วเฮ็ดไอ้ภาพลุกอยู่ทางไหนเนาะ
แม่น มาตรงนั้นแม่นต้มปลาไหลสู่กิน จ้อยต้มแต่บักขามนี่เว้ย
คลิปหน้าต้มปลาไหล
ต้มเป็ด
คือว่าถามหลานเบิ่งว่าหลานมันสิได้มามื้อใดอีกบางที่เพิ่นก็อยากมีไอ้ธุระกับครอบครัวเพิ่น
มาทำไมก็มาเนาะ
ตอนนี้ยิ้มแล้วมากินแล้วมีแต่สิส่วนลูกส่วนหลานกินอย่างดีดิอย่างเดียวดิพี่น้อง แล้วเขามันไก่ว่ามันอีหยังอีแม่แดงก็คิดว่ามันอีหยังอีหยังผู้ใดมาต้มมันพาขี้ริ้วไว้แล้วมันเขามันไก่
อ่าหมดกินเบิดอยู่หมด
สอง
ว่าอิ่ม
อันหมอนูเจ้าก็อยากจะกินหลายให้เพิ่นเห็นไหล อยากอายเพิ่นเนี่ย นี่อีหยังหมูเจ้านี่ นี่
เจ้าเจ้า
แก้ว
อืม
เจ้า
เจ้าเจ้า
แก้วเพียแก้วขี้เพียนั่นบ่
สุดยอดเลย
คือบ่สอนมาให้บ้าวดื่มนะฮะค่ะเราอยากสดแก้วขี้เพียนั่นแหละ
เด้สอนนี่เด้
โอ้มัน ไม่ว่ะ
นี่เด้
จักให้ค่ะเราเราเห็นนั่นผู้อื่นสดให้ค่ะเราอยากสดมื้อน่ะ มื้อนี้แม่แดงก็ดีใจมีลูกหลานมาเยี่ยม ก็เลยมากินข้าวน้ำเพิ่น
คำตาตีเลยพี่น้องบุญ
อืม
โอ้ยปุ่น
พอให้เยี่ยมหลานเรามาเยี่ยมเราดีใจแล้วกินข้ามบักไงข้ามโสตายเลยพี่น้อง อืมลองกินมั้งมันเป็นจังได
อืม มามา มากินน้ำมันยาเกียอะไรเผ็ดว่ะ เผ็ดยี่ดิ
หกนาทีแล้ว
มันเด็ด
มันตั้งที่
เอาหก
ท่านนี่บ่
ประมาณเจ็ดนาทีพอดีเลย มันสิได้เลิศเลิศ
สำหรับคลิป
แซ่บแซ่บแซ่บ
กินข้าวแลงมื้อนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้อีแม่แดงแน่
แซ่บแซ่บ
หวัดดี
สวัสดีค่ะ
ล่าไหม เดี๋ยวให้ล่าหยำก่อน
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม